ไงโอ้เก่งเก่งเก่ง นั่นแหละไปเรื่อยๆเอาดูทางดูทาง นะดูทางนั่นแหละตามน้องไปเร็วดูทางดูทาง นั่นแหละตามน้องไป นั่นแหละเก่งแล้วนั่นนั่นหนูทำได้เห็นไหมล่ะ บังคับบังคับอย่าหันมามองบังคับไปเอาไปทางนู้นก็ได้อะไปทางนู้นไป
รู้ก็ได้เหรอ
ทางนู้นได้ไป บังคับด้วยบังคับด้วย จอดก่อนเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวป้าทำทางให้อ้าว บังคับไปทางนู้น
ต้องมีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่บังคับหนูบังคับไปนั่นชนเสาละ
ที่สาม
นี่เห็นไหมมันติด
มันจะสามารถ
อ้าว
ให้พ่อแม่เนี่ยมาช่วยเหรอ
ไป บังคับด้วยบังคับด้วย ไป นั่นแหละปั่นไปเรื่อยๆนั่นแหละหนูทำได้เห็นไหมป้าบอกแล้วให้ฝึกปั่นบ่อยๆจะได้เก่งมันจะได้คล่องไง บังคับแล้วดูทางด้วย เบรกก่อนเบรกเบรกยังไงเบรกยังไง
เก่งแบบนี้
ลงก่อนนี่หนูจูงก่อน จูงก่อนเห็นไหมมันติดมันไปไม่ได้หนูต้องจูงก่อน
ก็ดูได้เหรอ
ปั่นขึ้นได้เปล่า
มันขึ้นได้ยังมีล้ออยู่
ปั่นบังคับ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นนี่มันเป็นขั้นตรงนี้ ต้องลงก่อน
ทำให้ที่เป็น
ลงก่อน
มันจะคล้ายๆกับ
ยกขึ้นยกขึ้นให้มันพ้น นั่นแหละ ยกขึ้นให้มันพ้น นั่นแหละได้ละทีนี้ได้ละปั่นไปต่อ
วางวางพุทดีนะ
น้องเนี่ยน้องเอาหลบให้เนี่ยเห็นไหม
ขอบคุณนะ
ไปหนูปั่นไปต่อ
พอมาช่วยหน่อยสิ
ปั่นไม่ต้องช่วยหรอกหนูปั่นไปได้ไปดูทาง
ดูนะ
ออกแรง ดูทางดูทางชนละชนละชนละ บังคับด้วยบังคับด้วย ปั่นเอาเท้าปั่น นั่นแหละอย่าก้มดูสิหนูดูทางขาก็ปั่นไปแล้วก็ดูทาง ไปแล้วอันนี้ทางตรงแล้วเอาไปเร็วนั่นแหละเก่ง ปั่นไปทีไปอีกนั่นแหละออกแรงเยอะๆ นั่นถ้าคล่องแล้วมันแป๊บเดียวแหละเห็นไหมนั่นแหละเอาไปเอาใหม่
ระวังพลอย
นั่นแหละออกแรง